เราจบตรงนี้แหละเขาก็จบตรงนี้ เราก็ทำงานก็ทำตาม
สำเร็จนะลูกนะเอหิพุทธชัยยะมะอาอุนะโมพุทธายะนะยะพุทธานัง จงประสิทธิในกายะกายีจงทรงอำนาจบารมีเอหิเฮหิพุทธชัยยะนะยะพุทธานังพระอรหังจงบังเกิดเปิดด้วยนะยะพุทธานังประสิทธิ
พันหนึ่งเอา ได้ไม่เลิก
ไป ลุงไปไหน
ลูกอาจารย์เด่น พ่อนั่งหลัง ไม่ต้อง
ดี
ก็ดี
หรือเป็นจริงๆๆก็ดี
หรือเป็นจริง ก็ดี
ทั้งองค์เทพเทวดา
ทั้งองค์เทพเทวดา
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
สังขารของแต่ละคน
สังขารของแต่ละคน
ที่มากราบไหว้
เป็นประจำ
ทุกปี
ทุกปี
วันนี้
วันนี้
เป็นอีกวันหนึ่ง
เป็นอีกวันหนึ่ง
ที่ครูบาอาจารย์
ที่ครูบาอาจารย์
ได้นำ
ได้นำ
พาลูกศิษย์ลูกหา
พาลูกศิษย์ลูกหา
ที่เป็น
ยา ซื้อยาร้านข้างๆคลินิกอะนะ แล้วก็มาหยอดก็จะลงมาหากรุงเทพลงมามัน
ขอโชคขอลาภ ไปขอให้รวยนะนะ
ขอให้ขายของเนี่ย
ต้องจับน้องเดี๋ยวล้มทั้งคู่ไป
เห็นโลโก้เหรอ
ครับผมเย็นน่าดูเลย
ลูกพ่ออยู่แล้ว
เดินขึ้นเรื่อยๆได้เลยนะครับ ผมถ่ายเป็นวิดีโอครับ
สาวลงเลยนะจ๊ะไปเลยคุณเกดจะเอาไปขี่ขึ้นก่อน
นี่ค่อยๆขึ้นนะไม่ค่อยเหนื่อยหรอกอย่าขึ้นแรง จะขึ้นไวจะเหนื่อย นี่เริ่มเริ่มสูงแล้วไหมยายเริ่มสูงแล้วไหม ฮะ
อะไร
ปีหนึ่งแป๊บเดียวเนาะ
ที่ตุ่มเหมือนกันบนแล้วไหมปีนี้มาไวค่ะ
พี่ มาจากพิษโลกยังมาแล้วเลย บอกอย่างดีบอกอย่างดี
ก็ได้แล้วใช่ไหม นาคราช ลงประทับ โอ้ยแมว ผลักไฟนี่สูง
ของใครครับ
มีอดิศักดิ์นะ
บอกคนลุก
นี่ใคร
ครับครับวิ่งเลยนะ
มี
ไม่หมี
ได้นี่เราไม่ต้องอายครับ เป็นปกติแล้ว
ขึ้นไม่ไหวทำไมมาก่อนล่ะคะ
ขึ้นไม่ไหว เวลา เวลาตอนลงอย่างเร็วครับ โอ้ไหวครับพักเหนื่อยก่อนครับนะ พักเหนื่อยก่อน
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิตาภาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติวะคาโตภควตาธัมโมสันทิโกอาคาลิ สาวกสังโฆสังเมหิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทังจัตตาริปุริสยุคานิอาคาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยอาหุเนยโย
สิงห์มหาราช
ตากสินมหาราช
ขอให้เขากลับไปทุกๆคน
ขอให้กลับไปทุกๆคน
ครอบครัวของเขาทุกๆคน
ครอบครัวทุกๆคน
อยู่เย็นมีสุข
อยู่เย็นมีสุข
ไร้ทุกข์ไร้โรคา
ไร้ทุกข์ไร้โรคา
ทุกครอบครัวเธอ
ทีนี้จะทวด
เดี๋ยวดูเลี้ยวไฟเปิดหรือยัง เป็นญาติกันเหรอเป็นญาติกันเหรอเป็นญาติกันด้วยเหรอ
พลงเล็กๆเลยมีญาติเป็นเรา
เปิดแล้วไฟอ่ะ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวเขาขึ้นไปก็โกนคู่หนึ่ง วัวลงไปแล้วขึ้นไม่ไหว น่าสน
สวดปิดสวดมนต์แล้วก็ไม่พูดอะไร
มันนั่งตรงนี้สวดไม่ได้เลย
มึงจะได้ยินเขาไหม
ได้ยินสิเสียงก็ ไปกันหมดเลย เขาวัยรุ่นเขาไปหมดแล้วเหลือแต่เราเนี่ย อะไร เออเราก็วัยรุ่นเออรุ่นคนละรุ่น
แมวไม่ลงจริงว่าจะเตรียม บอกหลานจะขึ้นไปรับแล้ว
นั้นเปียกมานี่ มานั่งของ
อ่ะพร้อม ไม่เปียกนะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
นะโมตัสสะ
ไปเลยไปเลย
นังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู โลกโรปุริสธรรมสารถิสัทธา สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตีปิโตเลยตีปิโต
ติภวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
ตอนนี้อยู่แล้ว คือดาวแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
องค์พระ
อันนี้เป็นวิดีโอเหรอ
ขอให้องค์พนมท่านทรงสมบัติสมสังบริวารที่ข้าพเจ้าได้พาลูกหลานมา
ไม่ได้ถ่ายแล้วถ่ายภาพได้ไหม
ข้าพเจ้าพุทธาจะขอพรบารมีก็เพื่อยังสามิตาปมาเทวตาปัสสะโหตุมัตนะโหกายะยะทากุโมนะนะมะอะหะปะอะสะ ครูบาอาจารย์ จงดลบันดาลประสิทธิในกายะกายีพวกเจ้าทั้งหลายที่มากราบองค์ครูบาอาจารย์ทุกปีทุกปีขออำนาจบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงทรงอำนาจมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ขอให้สารพัดสัพพโสสัพพโลกสัพพไทยเปิดด้วยนะยะโตหังประสิทธิในกายะกายีเอหิเทหิ
ใครยังไม่ได้เข้าไป
พุทธบารมีจงมาบังเกิดธรรมบารมีจงมาบังเกิด สังฆบารมีจงมาบังเกิดนะ อ่าไปเอาไปนะ
ไปเลยเข้าไป
ไปแล้ว อ้าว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 นะ เอาพ่อเอานะอืม
นี่แมวแม่บอกใครมะแมวไปไหนล่ะ
แมวอยู่นี่ไง
แม่บอกใครไม่มาจะผิดหวัง
แมวกำลังร้องอยู่
แม่บอกใครไม่มาจะผิดหวัง
มหาโชคมหาลาภจงมาประสิทธิทุกคนแสงทองเงินทองไหลมาเทมานะอย่าให้ลูกหลานได้ลำบากลำบากขอบุญบารมีนี้จงประสิทธิในกายกายีของพวกเจ้า
ถุงถุง
อ้าวโอมโอมโอมมหาเทพเทวาทั้งหลายจงดลบันดาลประสิทธิเอหิพุทธะ
พวงมาลัยแล้ว ห่อพวงมาลัยแล้ว
ชัยยะมะอาอุนะโม
ไหนอ่ะ